ก็จริง ค่อนข้างมาบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพิมก็เหมือนเป็นแบบตัวแทนของคนที่เคยป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ค่อนข้างจะสนุกกับงานพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
อืมอย่างโครงการ Drink to Share เนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อย่างโครงการนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเราได้กินของที่เราชอบ เราสามารถซื้อน้ำมะเขือเทศ ทานอย่างอร่อยด้วย แล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวทุกๆกล่องก็จะบริจาค ยี่สิบห้า สตางค์ทุกกล่องก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
อืมใน part ของเราเรามีวิธีเลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้าง
เลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้างเหรอคะจริงๆแล้วก็คือน้ำผลไม้ดอยคำนี่เป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อวยก็คือแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะ ก็ยิ่งพอรู้ว่าเขามีโครงการได้แบบ Drink to Share ด้วยเนี่ยพิมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ก็เชิญชวนกัน
ค่ะ
หนึ่งกล่องก็ช่วยบริจาค
ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่า อร่อยด้วยกับน้ำผลไม้ดอยคำนะคะ แล้วเราก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ ก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ น้ำมะเขือเทศอร่อยมากค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างก็สวยขึ้น
ความสวยนี้
ชมมาสบตาด้วยสิ
เอา
จ้าเหรอ ไปหลงกลพี่แหม่มยังไงเป็นยังไงถึง
ไม่ได้หลงกลจริงๆแล้วคือคืออย่างที่เคยคุยกับพี่ๆไปแล้วรอบที่แล้วว่าแบบเออตั้งใจจะไปทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าอยากสวยวันนี้อ่ะ
อ่า
ไม่อยากจะแบบห้าสิบหกสิบแล้วค่อยทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากทำให้เราดูดีในแบบตัวเองแต่ว่าดีขึ้น
อ่า
หลายคนก็บอกว่านี่ทำแล้วหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ
เออ อ่ะจริงๆมันตัดอยู่ในกระบวนการตัดสินใจนานไหมครับผมกับกว่าที่จะ
ก็จริงๆก็คุยกับพี่แหม่มปรึกษามาเป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้รับไม่ได้รับเคสรีวิว เป็นโรงพยาบาลที่แน่นอยู่แล้ว พิมพ์ต้องแบบใช้เส้นพี่แหม่ม
อ่า
เพื่อขอเขาไปทำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็คุณหมอก็คือคิวยากมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็จองคิวมาเป็นปีเหมือนกันค่ะ
ก่อนทำเครียดไหมพี่พิมว่าเราต้องแบบว่าต้องตรงไหนอะไรยังไง
อ่า
ไม่เครียดเลย เพราะว่าตั้งใจแล้วก็รู้ว่า limit ของเราที่จะทำอ่ะคือทำแค่ไหนทำประมาณไหนก็เลยแบบ ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรอะค่ะ
อย่างพอตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วเราปรึกษายังไงบ้างอยากได้แบบไหนหรือว่าตรงไหนไม่มีปัญหาที่ต้องทำ
คือจริงๆลงไปนั่งปุ๊บอะไม่ต้องพูดอะไรเลย คุณหมอแบบพระโช
เออ
บอกเราทันที
จิ้มเลยจิ้มเลยเหรอ
จิ้มเลยว่าต้องทำอะไรแล้วก็เหมือนกับที่เราอยากทำทุกอย่าง ก็คือจริงๆแล้วพิมก็แค่อยากจะยกให้มันแบบดูสดชื่นขึ้น แต่ว่า ให้มันเป็นโครงหน้าเราเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเหมือนเดิม
ให้เป็น character เดิมของเราแต่ให้ยกให้มันดู fresh ขึ้น
ใช่แค่นั้นเอง
อ่า
อันนี้ย้อนเวลาไปกี่ปีครับพี่
ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเหมือน
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกเราก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่า นี่แม่นี่มันมันดีแล้วใช่ไหมนี่คือมันทำแล้วมันโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็คุณหมอบอกแล้วว่ารอให้สามเดือนถึงหกเดือน ตอนนี้มันก็ยังเพิ่งสองเดือนอยู่
อ่ะอย่างว่าตอนทำมันต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมง
ในการท
โหพิมพ์เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่ เช้าออกมาก็มืดเลยเหมือนกันนะคะห้าหกชั่วโมงอยู่นะคะ
ที่จริงมันทำอะไรบ้างจริงๆมันยกมันดึงมัน
ใช่ไม่ได้เดี๋ยวทำให้ดู
ำโอ้ย
มันทำอะไรบ้าง
ก็ยกช่วงนี้ก็ยกยกช่วงข้างล่างตรงนี้เก็บคอนิดนึง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะคือไม่ได้ทำเยอะทำผิว
เออเจ็บไหม
สามสี่วันแรกก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ
ระบมเหรอ
อารมณ์กินข้าวไม่ได้พูดได้แค่นี้เหมือนอย่างที่พิมพ์ลงรีวิวไปอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอหลังจากสี่วันก็คือแบบดีขึ้นเลยทานได้เดินเล่นได้ปกติค่ะ
พูดถึงความมั่นใจตอนนี้เรากลับมาแบบเฮ้ยสดใสเหมือนเดิมแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็นอยเหมือนกันเหมือนแบบยังไม่รู้มันกลายเป็นนอยเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เหมือนรอดูว่าแบบไหนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไหนทำมาแล้ว แสดงว่าหน่อยกับคำที่เขาว่าไหนไหนบอกไหนทำมาแล้ว
ไหนทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนไม่ได้เจอพิมพ์นานไม่รู้ว่าพิมพ์แก่ไปเยอะแค่ไหน
แม่
ก็จริงๆก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันมันทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำจากตอนที่เราอายุหกสิบพิมพ์อยากทำวันนี้เพราะพิมพ์อยากดูดีตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูดีขึ้นก็นิดนึงก็ดีใจแล้วอ่ะ
จริงๆมันลดความน้อยตรงนั้นไงบ้างที่พอคนทักบอกอ้าวมีทำแล้วเหรอ
แล้วหรอ
ก็บอกทุกคนว่าทำแล้ว
เออ
แล้วเรา ที่หนูดูตอนนี้อ่ะไม่ได้ไม่ได้โกหกนะพี่พิมพ์ดูเด็ก
จริงเหรอคะใช่ไหม
refresh ขึ้น fresh
ถือว่าพิมรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนในวัยเราอะ ร้อยไหมหรืออะไรมันอาจจะเอาไม่อยู่
อ่ะ การต่าง
หัตถการต่างๆอาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็คือแบบเจ็บทีเดียวไปเลยแล้วก็แบบอยู่อีกสักห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ
ๆแล้วอย่างพอพอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเราส่องกระจกแล้วเราบอกกับตัวเองยังไงบ้างฉันสวยแล้วฉันเด็กแล้วหรือยังไง
ทำแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวรอให้มันเข้าที่สักสามถึงหกเดือนอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้ยิ้มก็ยังแบบไม่สุดเลยค่ะยังรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยสุด
อ่า พอทำเสร็จแล้วคุณหมอเขาว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างพอทำเสร็จแล้ว
ก็ก็มีคุยกับกับคุณหมอบ้างก็ส่งรูปให้ดูอัปเดตคุณหมอว่ารอเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พิมต้องระวังอะไรไหมหลังพอหลังหลังจากทำเสร็จแล้ว
ไม่ต้องระวังเลยแล้วก็ไม่ต้องกลับมากินยาไม่ต้องกลับมาพันหน้าไม่มีอะไรเลยคุณหมอแค่ให้รอเวลาอย่างเดียวอะค่ะอืม
อย่างคุณพิมรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าด้วยอายุแค่เนี้ยแล้วหน้ามันยังไม่ได้แบบว่าตีนกามาขนาดทำไมถึงรีบ
อย่างที่พิมพ์บอกว่าพิมพ์อยากดูดีวันนี้เลยพิมพ์ไม่อยากรอว่าแบบต้องต้องเหี่ยวย้อยแล้วถึงไปทำแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์อยากยืดเวลาของพิมพ์ตอนนี้ อยากแบบจากสี่สิบห้าไปถึงสักห้าสิบห้าอะไรอย่างนี้
อ๋อชะลอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราก็เราไม่รู้ว่าแบบในอีกสิบปีเราจะยังร่างกายเราพร้อมจะทำไหมหรืออะไรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือพิมพ์พร้อมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสวยมันรอไม่ได้จริงไหม
ใช่ไหมคะ
แต่คุณพิมรู้สึกไงหลายคนก็มองว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาเราก็บอกเราหน้าเด็กมาตลอด
ใช่ไงอย่างที่ทุกคนบอกว่าพอทุกคนติดว่าแบบเราหน้าเด็กแล้วทุกคนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอเอารูป before after มาคือพิมพ์ก็หย่อนตามตามวัยเหมือนคนอื่นแต่จริงๆเล่นละครก็เป็นแม่เป็นอะไรถูกป่ะ ฉะนั้นคือวันนี้เราก็เหมือนแค่อยากจะเป็นแม่ที่สดชื่นขึ้นไม่ได้บอกว่าอยากจะกลับไปเล่นบทเด็กนะ
เอาไปกันแบบคุณพิมสะเทือนใจตรงไหนที่บอกว่าแก่ที่เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันแก่แล้วเหรอฉันถึงต้องทำ
เราก็รู้ตัวเองไหมเราก็เราก็รู้ตัวเองว่าเออตรงนี้เราเริ่มหย่อนแล้วว่าแฮะแก้มก็เริ่มห้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบ ฮึบทุกวันส่องกระจกใครไม่ทำบ้างเราก็ต้องแบบว่า
อึ๊บ
อ๋ออ๋อลองดึงกระชับหน้าทุกวัน
เออลองดูสิเอ้ยมันดีขึ้นนี่นาก็เลยคิดว่าหมอน่าจะช่วยได้
แล้วแล้วตอนนี้ส่องกระจกแล้วมันมีตรงไหนที่อยาก
ตอนนี้ก็คือแค่รอให้มันหายหายระบมหายเจ็บหายเข้าที่อะค่ะ
ให้หกเดือนประสิทธิ
เออให้มันสักสามหกสามถึงหกเดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากจะสตาร์ฟหน้านี้ไว้ตลอดนะสตาร์ฟความเป็นพิมซาซ่าของเราเนี่ย
ในความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ว่าเราก็ยื้อที่สุดเท่าที่เรายื้อได้ใช่ไหมคะ
แต่ความคิดของเรา เอออันนี้คือ
แล้วถ้าเกิดเข้าที่แล้วพี่พิมมีแผนอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมแบบว่า
ไม่แล้ว
ตรงพี่แหม่มมีแนะนำอะไรแบบ
ไม่ไม่พี่แหม่มไม่พี่แหม่มไม่ได้เป็นพี่แหม่มนี่คือแบบ ให้เราค่อยๆด้วยซ้ำคือตอนแรกพิมแบบว่าแม่แม่งั้นทำตาเติมตรงนั้นเลยพี่แหม่มบอกหยุดพออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แหม่มจะคอยคอยปรามเราเพราะเขาผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ความต้องการเรา
อะไรนะคะ
ครั้งนี้หมดไปเยอะ
ราคาเนี่ยต้องอยากให้คุยกับโรงพยาบาลเคส by เคสไม่เหมือนกันใช่
อันนี้พี่พิมพ์ออกเองหรือว่ามันมีสปอนเซอร์
คุยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
รีวิว
อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่ได้รับทั่วไปค่ะไม่ใช่ว่าใครจะไปเดินไปขอรีวิวเขาให้ต้องส่งเคสไปให้คุณหมอดูก่อนหรือว่าอาจจะต้องมีแบบ ใส่ใช้เส้นบ้างโดยพี่แหม่มวิชุดาก็ช่วยจริงๆค่ะอืม
ตอนแรกหนูนึกว่าพี่แหม่มจะแบบ hard sell
ไม่เลย โนไม่เลยพี่แหม่มแบบพอแล้วแค่นี้
อันนี้แสดงว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ที่สุดสำหรับหน้าเราเลย
สำหรับหน้าใช่ครั้งแรกค่ะ
ถ้าสมมติสมมติในอนาคตถ้ามันห้าสิบห้าถึงหกสิบเรามีวางแผนยังไงว่า
โอ้ย
สมมติลองคิดภาพ
ในชีวิตคนเรามันคงทำไม่ได้หลายครั้งมั้งคะพิมพ์ว่าเดี๋ยวรอให้แบบถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
แต่วันนี้วันนี้ไม่เขินใช่ไหมที่คนถามว่าเด็ก
ไม่เขิน
เออก็คือไป
happy happy
ก็คือไปเล่นชิงช้างแต่ตอนเด็กได้เลยเหมือนเดิม
เวอร์ ก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นบทคุณแม่แต่ว่าเป็นคุณแม่ที่สดชื่นขึ้นนิดนึงค่ะ
อ๋อแม่วัยใส
ใช่ใช่ใช่
ใส่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่เดิน